บ่าย 3 ครึ่ง วันศุกร์ อยู่นาบ้านนาทงครับ อันนี้ไฮ่สุดท้ายนะครับ ไฮ่หัวนานะครับ ไฮ่กกพอก ปีที่แล้วบ่ค่อยได้ผลนะครับ ปีนี้เกิดดีอยู่ แต่ว่ามีช่องว่างตรงนี้นะครับ ประมาณเกือบวาหนึ่ง รถไถเข้าบ่ได้นะครับ ตัดต้นไม้แล้ว ปีหน้ารถไถน่าสิเข้าได้นะครับ เฮาก็ค่อยตัดไปนำนะครับ บ่แล้วเทื่อเดียวนะครับ ค่อยๆตัดไป ไอ้หมีลาวก็หม่นไปครับ อาทิตย์ก่อนนี่ ตัดไป ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับ ฝนตกหนักครับ น้ำหาทางออกเองนะครับ คือไฮ่นี่นะครับ ไฮ่ที่แรกนี่ ก็ไหลข้ามมานี่เองเลย ไหลมาหาไฮ่กกพอกเองนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้บังคับน้ำแล้วนะครับ ให้ไหลข้ามคันแทเอาเลยนะครับ คลองที่แรก มาคลองที่สองนี่บ่ค่อยเขียวนะครับ บ่เขียวปานใด ในกล้องอาจสิมืดๆ อาจสิพอใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีเขียวอ่อน ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ฝั่งข้าวเหนียว ตรงนี้เป็นข้าวแอวอ่อน นี่ร่องรอยการมาตัดนะครับ มากับไอ้หมี ไอ้หมีสลักหาย ไฮ่นี่ก็น่าสิข้ามมานี่นะครับ ข้ามตรงร่องนี่ นะครับ น้ำน่าสิทั่วกันแล้วนะครับ จนไหลข้ามแล้ว นี่ร่องรอยที่รถไถเข้าบ่ได้นะครับ บ่ได้หว่าน ประมาณแขนหนึ่ง แต่ละไฮ่ แต่ว่าเฮาก็ตัดไปนำเรื่อยๆครับ ปีนี้ตัดออกเรียบร้อยนะครับ พี่ เพิ่งเอามาไว้ทางกลาง ฝั่งนี้ล้ำจักหน่อย ไอ้หมีเข้าบ่ น่าสิเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าพอสูงแน่ก็บ่ได้ตัดนะครับ เข้าอยู่ คลองที่สาม เขียว เป็นทรงเขียวอ่อนแหละครับ อาทิตย์ว่างหั้นเขียวแก่ดีอยู่ ใส่ขี้ไก่ใหม่ๆ เข้าประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ เกือบ 2 เดือนเต็ม ถ้าเร่งเขียวอีกก็สิดีนะคิดว่า ใส่ขี้ไก่แล้วรอบหนึ่ง เขียวแล้วบัดนี้เริ่มเป็นเขียวอ่อน นะครับ ช่องนี้ก็สิใหญ่แน่อีกแขนหนึ่งครับ ช่องระหว่างต้นไอ้คันแท้กับ ไอ้ต้นเขานี่นะครับมัน รถไถลงบ่ได้ ให้ละแขนละแขน ตัวนี้ก็ยื่นลงมาอีกนะครับ อาทิตย์ว่าหันโอ้ตัวนี้ใส่ท่ออยู่ครับ ให้นี่ใส่ท่อ ไหลลงนี่นะครับ นี่ ข้ามมาทั้งพี่นะครับ ว่านขี่กายมานะครับตรงติดหนทางคล้องติดทางนะครับ ระหว่างให้นาในให้นากับหนทาง มีน้ำนะครับแสดงว่าฝนตกหนักแห้งจนน้ำ ไหลคลองนะครับ ตรงนี้ก็น่าสิต้องตัดออกครับ แต่วันบ่เร่งด่วนปานใด อาทิตย์วังหันส่วนไอ้มีแล้วนะครับวันอาทิตย์ คาดเคลื่อนกันก็เลยบ่ได้มานะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่จักสิชวนเรามาอีกนะครับถ้าฝนตกแล้วบ่ได้กรีดยาง ชวนไอ้หมีสลักหายมาเอาเลื่อยมาอีกนะครับ คลองที่3เริ่มเป็นเขียวอ่อนละนะครับ อาทิตย์บางหันมันถึกใหม่ๆมันเขียวดีนะครับ นี่เขียวอ่อนแล้วนะครับ เข้า2 เดือน เพียง เข่าก็มีนะครับ ระยะประมาณเพียงเข่าต้นขาเพียงเอวประมาณนี้ไฟห่มไม้ก็สิสูงแน่นะครับ ไฟห่มไม้สิได้ผลบ่ เพราะว่ามันเป็นงาใหญ่นะครับ ยื่นขึ้นด้านบน ต้องเอาออกบ่ พี่น้องว่า มันดีเข้ามาจังซี่เลย ไกลเลยนะครับเขาก็สูง สูงแล้วก็สิล่มนะครับ แนมเข้าไปนี่นะครับ ยังกินเข้ามาในไหนาอยู่ เดี๋ยวสิคอยเฮ็ดไปนำครับ ไอ้หมีแข็งแรงแล้วนะครับ เบิ่งจากท่ายางไอ้หมี นะครับ เมื่อนั้นแนมไกลๆนะครับลูกสาวเห็นนะลุงหมีแน่เลยว่าซั่นเพิ่นกลับมาย่างดีแล้วนะครับแต่ก่อนเพิ่น หันจักหน่อยเพิ่นเจ็บขา นะครับบัดนี้ย่างแบบแข็งแรงแล้ว สิลองชวนเพิ่น เป็นคือกันเบิดครับ เป็นเขียวอ่อน เหลืองๆละบาด บางหม่องก็เหลืองๆเขียวเฉพาะ นี่ หม่องถืกขี้ไก่นะครับกับหญ้า โอ้ อาทิตย์นี้กับอาทิตย์ก่อนครับความรู้สึกต่างกันแฮง <laughs> อาทิตย์ก่อนเขียวสะใจดี ต้นนี้มีแตนนะครับ เดี๋ยวเวียนก่อน ไอ้หมีบ่เห็น มีน้องมา ผู้มาพุ่นครับ ฮังบักใหญ่ โอ้ยความจำเต็ม ฮังบักใหญ่อยู่ทางหลังพุ่นน้องเพิ่นมาสะขี้ไก่ซอยแม่ ปีนขึ้นแล้วได้โตดลงนะครับมันตอดเอา ถึกเตือนความจำเต็มนะครับฟังข้าวเหนียว ตัวนี้เขียวกว่าหมู่แน่ แต่ก็มีเขียวอ่อนนะครับตัวนี้หญ้า โอเค ความรู้สึกต่างกันแน่จักหน่อย หลายเติบนะครับ อาทิตย์ที่แล้วมันเขียวดีนะครับ อาทิตย์นี้ออกเขียวอ่อนออกเหลืองจักหน่อย หลังฝนตกหนักนะครับ เป็นคือกันครับ เขียวอ่อน เหลือง แต่ใกล้กกว่านี่เขียวอยู่ดีครับ โอเค คล้ายๆกันเขียวอ่อนเหลืองนะครับ ความรู้สึกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถ้าน้ำฝั่งนี้หลายๆก็ข้ามมานี่เลยนะครับ ข้ามไหลบ่ามาเลย จัดการตัวเองแหละครับน้ำบ่ได้เอา ทางออกให้ คันใหญ่ทั้งเบิดนะครับคันใหญ่อ้อม คันกลางก็สิเตี้ยแน่ก็สิไหลข้ามมาโลด คันกลางมีหญ้าแล้วนะครับ ข้ามมาเลยบ่เป็นหยัง โอ้ยคือเหลืองคือยังสิเพลี้ยละบาด เขียวอ่อนเหลืองนี่นะครับ ไก่คือเขาเซาเขียวไวแท้ แต่ว่าเขานี่สูงขึ้นมานะครับ พอสมควรเลย ความสูงน่าพอใจแต่ว่าสี บ่เข้มนะครับ เขียว เขียวอยู่ประมาณ 30% นะครับ ตอนนี้เขียวอ่อนหาเหลือง ความสูงสูงขึ้นมาอยู่ครับ พอสมควรเลย คิดว่าแตกต่างอยู่จากอาทิตย์ที่แล้ว แจนี้แฮงแตกต่างแฮงนะครับ พอสมควรเลย โอ้ พยายามย่างให้มันบ่กระเทือนแฮงนะครับ สุดฝีมือ น้ำก็ไหลบ่าครับนี่ หม่องต่ำๆ นี่ น้ำไหลข้ามมาเลย จัดการกันเองนะครับ น้ำไหลข้ามคันแทเอาเลย มีส่วนที่สูงกว่าหมู่ขึ้นมานี่ชัดเจนนะครับ เป็นคืบเลย คิดว่าในอาทิตย์หนึ่ง ถืกขี้ไก่ โอเคครับ ฝั่งข้าวเหนียวประมาณนี้ ข้าวแอวอ่อนนะครับ ประมาณนี้ บางหันถืกเตือนความจำแล้วนะครับ ข้าวเจ้าจักสิได้ทั่วบ่นะครับ ก็เบิ่งไปก่อนนะครับ ก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้ แต่ว่าสิถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าถืกเตือนความจำเต็มแล้ว เป็นเส้นคั่นนะครับ เนี่ย เส้นคั่นเคิ่งนา ระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะครับ นี่เส้นนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งข้าวเจ้า แต่ก่อนสิไปเฮาไปเบิ่งอันต้นมันเฮาปลูกไว้กันครับ เฮาตอนเองแล้วก็เอามาปลูกเองนะครับ ข้อตกนะครับ น่าสิได้เดือนหนึ่งล่ะ ใกล้ๆ เกือบๆ เดือนนะครับ นี่แทงออกมาจั่งซี้เลยนะครับ ลูกเริ่มมีสีส้มๆ แดงๆ นะครับ เป็นสัญญาณว่าใหญ่แล้ว ใกล้สิเขียว ใกล้สิอวบแล้วนะครับ ต้นมันสองต้น ใช้ได้นะครับ โอ้ย ทางข้าวเจ้าแฮงคือสีแนวนี้บาดนี้ บ่อยากจะพากเลย อ่ะ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นมัน ประมาณเกือบ 2 เมตรนะครับ มาฮอดก็ออกยอดเลย เขียวอ่อนหาเหลือง หาแดงอีกนะครับ คือยังติดโรคก็มี อ๋อ ข้าวเจ้าคือไปทรงนี้เนาะ โอ้ มีคนเอาในบักม่วงมาเทไว้นะครับ เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ ผู้ใดทนก็ได้อยู่นะครับ <laughs> มีต้นหนึ่งอยู่ทางพุ้นไฟไหม้ซ้ำ ตอนนี้สูงประมาณ 3 เมตรนะครับ หลังเถียงทางพุ้น รอดอยู่ต้นหนึ่ง ธรรมชาติคัดเลือกเลย น้ำเต็มหนองสาครับ ฝนตกหนัก ช่วงมื้อวาน เมื่อก่อนนะครับ มื้อนี้มีหน่อไม้บ่ บ่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม โอ้ ขี้นก นกเจ้าบอก โอ้ย ขึ้นไปพุ้นเบิดละ หน่อไม้ปล่อยยาวขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ช่างเถาะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังสิกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ติดตามเฮาก็ 1,660 กว่าซับสไครเบอร์นะครับ แต่ว่าชั่วโมงนับมื้อถอยหลังนะครับ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่มีรถไถ บ่มีตัวเอกของเรื่องของช่อง ก็เฮ็ดให้ยอดการชมนี่ลดลงนะครับ ใจหายอยู่ คือจั่งใกล้สิฮอดจุดหมายแล้วปั๊บ ถอย ถอย ถอยลงนะครับ เพราะว่ารถเฮาจอด ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็เบิ่งผลงาน ก็เอาที่แล้วแต่สิเป็นไปนะครับ เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เฮาไป มื้อใดมันสิได้มันก็ได้เองมันนะครับ <coughs> บ่ได้ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณผู้ที่ยังติดตามยังเบิ่งผลงานนะครับ ไฮ่แรกมีเพลี้ยพร้อมเป็นเดิ่นเลย ไฮ่สองหญ้าหลาย มีคนลงไปเกี่ยวอยู่ ก็บ่ได้ผลนะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา เกิดดี แต่ว่าสุดท้ายก็หญ้าเพียงแอวแหละครับ สิมีการตัดบ่หรือจั่งใด โอ้ ต้นข้าวเจ้านี่รุ่นแน่ เนื่องจากน้ำมันมาบ่ฮอดเคิ่งไฮ่นานะครับ ปัญหาหญ้าก็เลยมี เนี่ย ฝั่งเฮายืนเนี่ยนะครับ ฝั่งเคิ่งไปทางพุ้นมันมีน้ำอยู่ ผมย่างผ่า แต่ว่าฝั่งมาหาเฮานี่มันบ่มีนะครับ ปีหน้าเฮ็ดคันแทน้อย <coughs> ให้มีดันเฮ็ดคันแทน้อย จั่งสิได้ข้าว ตัวนี้แพ้หญ้านะครับพุ่นคนลงไปเกี่ยว คือมันบ่มีข้าวเลยนะครับ เวิ้งนี่นี่แก้ปัญหาแล้ว พยายามไถสองรอบสามรอบแล้วก็บ่ได้ผลคือเก่านะครับ อาจสิไอ้หมีดันออกขึ้นมาบ่จัก โอ้ย เบิ่งสีอาทิตย์นี้เมื่อยครับ อาทิตย์ที่แล้วมันเขียวดีติล่ะ ถูกใจอยู่ อาทิตย์นี้ออกเขียวอ่อนออกเหลืองไป เหลืองแล้วก็สิเพลี้ยลงจั่งซั้นนะ อาจสิต้องหาปุ๋ยมาใส่แล้วครับ อาจสิเป็นปุ๋ยคอกหรือจั่งใด แต่ว่าฝั่งพุ้น ฝั่งข้าวเหนียวนั่น 100 สอบบ่พอ คัน 100 สอบบ่พอ ฝั่งนี้ 300 ก็บ่พอครับ 300 อาจสิพออยู่แหม ฝั่งนี้มันใหญ่แฮง แล้วก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ โอ้ นกไก่นา ตกใจ คุปีเฮาพ้อแมงทับ ว้าย พ้อของดีครับ ไข่นกไก่นา ห้าฟอง เพิ่นมาเฮ็ดฮังใส่นี่ โอ้ย ตื่นแล้วเนาะบาดนี้ ปาฮังซะเนาะ กำลังสิว่า คุปีเฮามาแถวนี้ เฮาสิพ้อแมงทับนะครับ แมงทับ ปีนี้บ่ทันเห็นนะครับ คล้ายๆ กันครับ เหลืองๆ จนเกือบแดง กับเขียวอ่อน ขนาดของไฮ่นานั่นมันใหญ่คักอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำก็มีอยู่ ก็ยังเหลืองนะครับ อาจสิชวนผู้เฒ่ามาเบิ่งครับว่าสีมันเปลี่ยน อาทิตย์ว่างหั้น โอ้ย ดีคัก เขียวคักนะครับ แต่พ่อเฒ่าแม่ก็มาเบิ่งนำดีหลาย อาทิตย์ว่างหั้นน่ะ มาข้ามอาทิตย์มาเหลืองบาดนี้ โอ้ย นะครับ ก็ลงไปเกี่ยวนะครับ หญ้ามันหนา น้ำอยู่ฮ่องเป็นจั่งใดไปเบิ่ง ยูคาล้มลงมาบ่ มีล้มมาแหน่ทางพุ้นนะครับ อาจสิได้ไปเอาออก น้ำมารวมอยู่นี่มันก็สูงกว่าหมู่แหน่ พวกเทิงพุ้นก็เหลือง เอ้ย น้ำอยู่ฮ่องก็ขึ้นมาสูงแล้วครับ นี่ โอ้ น้ำมันไหลออกลงฮ่องเลย บ่มีท่อนะครับ บ่เห็นท่อ น้ำหาทางออกนะครับ เพราะว่าน้ำทั้งเบิดมันสิมานี่นะครับ ฝั่งนี้ ออกฮ่องเลย ไหลออกฮ่องเลย ท่อไปพุ้นบ่เห็นนะครับ หาขุดหาบ่เห็น พุ้น ไหลออกฮ่องเองเลยพุ้น ฮ่องตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ใกล้สิเต็มแล้ว อ่ะ เทิงข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ นาบ้านนาทงนะครับ ประมาณนี้ โอ้ ไฮ่สุดท้ายนี่ไคกว่าคู่ปีนะครับ ไคอยู่ ไคอยู่ จั่งว่าเพิ่นสิมีนะทางออก ทางน้ำไหลแล้วบ่ทางพุ้นนะครับ ปกติอยู่แจทางพุ้น เอาท่อใหญ่มาใส่ก็บ่เห็นนะครับ ท่อใหญ่เสียไปเลย ท่อขนาดต้นขานะครับ จักเสียไส มีข้าว เอ้ย มีต้นบักม่วงหิมพานต์ใหม่ ล้มลงใส่ไฮ่นานะครับ อู้ ไฮ่นี่คักกว่าหมู่ ตัวนี้มันเขียวกว่าหมู่ ปกติสิปัญหาหลายกว่าหมู่นะครับ <laughs> สิไถยาก สิอันนี้เนี่ย แต่ว่าปีนี้ เอ้ย ไคของเพิ่นเด้อ เอา โอเคครับ เพราะว่าน้ำทั้งเบิดก็ไหลลงมานี่คือกัน ไฮ่สุดท้ายนะครับ นานาทงก็ประมาณนี้ครับ เบิ่งกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับ ผู้ว่าสิติดตามก็มีนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเบิ่งสัปดาห์นี้แล้วอาจสิบ่อยากติดตามก็สิเป็นไปได้ครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย แต่เขียวขึ้นมาก็สิเป็นตาเบิ่งแฮงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันออกเขียวอ่อนออกเหลืองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็สิขอลาไปส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตรงนี้ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ